เริ่มต้นเลย เราก็จะต้องพูดกันเรื่องพลังงานก่อน ทุกสิ่งบนโลกคือพลังงาน เราทุกคนเราทุกสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเนี่ยก็คือพลังงานทั้งนั้น เออ และแต่ละสิ่งแต่ละอย่างก็มี pattern ของเขา pattern ที่ถูกกำหนดขึ้นมาไงว่าเออเธอเป็นสิ่งของนะเธอจะมาปล่อยพลังงานอะไรไม่ได้มันก็จะคงที่อยู่อย่างนี้อ่ะเธอ เป็นต้นไม้นะเธอปล่อยพลังงานบวกได้อย่างเดียวอ่า อ่ะอ่ะอ่ะ เธอปล่อยพลังงานบวกได้น้อยกว่าสัตว์นะอ่าเธอเป็นสัตว์นะเธอปล่อยพลังงานบวกได้อย่างเดียวเหมือนกันแต่ได้มากกว่าพืชอ่าและน้อยกว่ามนุษย์อัลล่าสิทธิพิเศษสุดของมนุษย์คือ ทุกอย่างเขาปล่อยได้แต่พลังงานบวกใช่ปะ แต่มนุษย์มนุษย์ ปล่อยพลังงานลบก็ได้บวกก็ได้ตามใจปรารถนาเป็นไงพิเศษไหมโคตรพิเศษ มีสิทธิพิเศษทุกอย่างแหละเออมนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาใน pattern ที่เธอจะอยากสูงแค่ไหนก็ได้เธอจะอยากต่ำเตี้ยเลี่ยดินน้อยกว่าสัตว์ก็ยังได้อ่า และเหตุผลที่สัตว์ทุกชนิดกลัวมนุษย์เพราะพลังงานเขาต่ำกว่าอ่า แล้วสัตว์บางตัวทำไมมันไม่กลัวมนุษย์ล่ะเออ เพราะอะไรอะเหรอเพราะมนุษย์ มีพลังงานต่ำกว่าสัตว์หรือเปล่าเธอเธอเผลอไปปล่อยพลังงานลบมากเกินไปหรือเปล่า พลังงานมาจากสองอารมณ์ คือรักซึ่งมันโหบวก อย่างเดียวเลย และกลัว กลัวก็ลบอย่างเดียวเลยแล้วก็สองอารมณ์นี้เป็นพื้นฐาน ของอารมณ์ของมนุษย์ทุกอารมณ์ อยากอารมณ์บวกหรืออยากอารมณ์ลบอ่ะ ถ้าอยากอารมณ์บวกก็ต้อง เออสำรวจอารมณ์ตัวเองสิตอนนี้ฉันอารมณ์อะไรแล้วแล้วก็ลองดูสิว่ามันเกิดจากความรักหรือเกิดจากความกลัวอ่าซื่อสัตย์ต่อตัวเองด้วยนะจะได้ยอมรับแล้วแก้ไขมันได้ถ้ามันเกิดจากอารมณ์ที่มันพาลบพาลบ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นบวกอัลล่ะ up level เลยเพิ่มเลยอ่ะยกตัวอย่างสมมุติว่าเราอารมณ์บวก อารมณ์เบิกบาน อารมณ์ มีคนให้ตังเราดีใจจังเลยอืมมันเป็นอารมณ์บวกหรือมาพื้นฐานจากอารมณ์ลบกันแน่เออ เราดีใจ แต่เงินนั้นมาจากไหนอ่ายกตัวอย่าง <laughs> มาจากเฮ้ยไปบังคับเอากับเขาหรือเปล่า เขาเต็มใจหรือเปล่าเขาอยากให้เราจริงหรือเปล่า อันนั้นมาจากอารมณ์ไหนอ่ะเออ บวกหรือลบกลางแบ่งอำนาจเหมือนพี่ป หกไปรีดไถเงินน้องอนุบาลนั่นก็มาจากอารมณ์ลบแต่พี่แม่งดีใจอ่ะมันได้ตังค์มันคิดแค่นั้นไงมันน้อยไปมันมาจากพลังงานลบ เบิกบานก็จริงอ่ะ แต่มันไม่ได้มาจากต้นกำเนิดของพลังงานบวกไง คนที่ใช้อำนาจบาดใหญ่เพื่อที่จะไปข่มขู่เขาเนี่ย มันมีพื้นฐานมาจากอารมณ์กลัว มันกลัวว่าคนอื่นน่ะจะแผ่อำนาจมามากกว่าตัวเอง กลัวคนอื่น มีอำนาจเยอะกว่าตัวเอง ก็เลยข่มไว้ก่อนเว้ย ใช้กำลังไว้ก่อนเว้ย เพื่อที่เขาจะได้ดูด้อยอ่า อันนี้เป็นพลังงานลบนะจ๊ะ มาจากความกลัวด้วย ไม่ใช่ผู้กล้านะ เออ และอารมณ์พวกเนี้ย มันให้พลังงานต่ำมาก พี่พูดเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องพิจารณาอารมณ์เราเนี่ย ทุกๆวัน ทุกครั้งที่นึกได้ก็ได้อะนั่นก็บ่อยแล้วนะ เรามาพูดถึง การสื่อสารกับภายในของตัวเองบ้างอ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับอารมณ์อะ <laughs> เมื่อเราพิจารณาแล้วว่า เออ บวกมันเป็นยังไง ลบมันเป็นยังไง เราก็จะได้ใช้ความบวกและความลบเนี่ยมาสื่อสารกับตัวเอง เออ แล้วเราทำไมต้องสื่อสารกับตัวเองด้วย ไอ้ในนี้มันมีกี่ตัวเหรอ มีจิตสำนึกเนี่ยนะ กับจิตใต้สำนึก หรือบางคนเรียกจิตวิญญาณเดิมแท้ จิตวิญญาณเสริมส่งพระเจ้าในตัวเองกันแล้วแต่จะเรียกเลยนะจ๊ะ แต่คือดวงจิตที่ เขาเก็บมาทุกอย่าง จิตสำนึกเนี่ยนะ มันมาจากประสาทสัมผัสทั้งหมดนะ หูตาจมูกลิ้นกาย เราก็จะ เอ้ย มองเห็น เอ้ย สีอะไร เอ้ย ได้ยิน เอ้ย เสียงดัง เสียงค่อย อ่า แล้วตีความว่า เอ้ย ดังแล้วมันหนวกหูอ่ะ เอ้ย ดังงี้มันมันดีเว้ย เอ้ย ค่อยๆอย่างเงี้ย หูย น่ารำคาญ เฮ้ย ค่อยๆอย่างเงี้ย เบาสบายหูดี อ่า อยู่ที่เราตีความอีก อ่า พอเราตีความเสร็จปุ๊บ มันเข้าไปฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องพิจารณาใช่ไหม ว่าสิ่งนั้นทำให้เกิดอารมณ์ บวก หรือลบ และนั่นคือสิ่งที่สะสมอยู่ในจิตวิญญาณเรานี่ มนุษย์ ไม่ใช่กายนี้ ไม่ใช่ร่างนี้ แต่เราคือจิตวิญญาณเดิมแท้ข้างใน ที่มาอาศัยร่างนี้เพียงชั่วคราว แม้ร่างนี้ดับไป แม้ตายไปเนี่ย กายนี้จะไม่อยู่แล้วอะ แต่จิตเดิมแท้ไม่ไปไหนจ้ะ ยังอยู่ครบบริบูรณ์เก็บอะไรมันไว้ก็อยู่อย่างนั้นแหละ เออ เหมือนตู้เสื้อผ้าเลย <laughs> เก็บเอาไว้ อ่ะ แล้วก็ไปลื้อๆๆๆแล้วก็บอกว่า เฮ้ย ไม่มีอะไรใส่เลย <laughs> ตัวไหนที่เราไม่ใส่ใจ ความคิดไหน ความรู้ไหนที่เราไม่ใส่ใจ เราก็จะไม่เห็นมัน แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรจะใส่ เราต้องรู้ให้ได้ว่าเราคือจิตวิญญาณเดิมแท้นี่อืมและคุณสมบัติของจิตวิญญาณเดิมแท้เนี่ยคืออ่าอีกชื่อหนึ่งที่บางคนเขาเรียกก็คือพระเจ้าในตัวเรา แล้วคุณสมบัติพระเจ้าเป็นไง ก็โอ้โหดีทุกอย่างไง ดีเลิศประเสริฐศรีไง มีความรักมากมายไง และไอตัวนี้ล่ะไอตัวที่เป็นจิตสำนึกที่มันรับสัมผัสมานี่ล่ะ มันก็จะเบ่งอัตตาตัวเอง เออ เบ่งอำนาจตัวเองอ่ะมันจะหยิ่งยโสอ่าและคิดว่าตัวเองเนี่ยมีอำนาจมาก เพราะจิตวิญญาณเดิมแท้ที่เป็นจิตวิญญาณพระเจ้าในตัวเราเนี่ยให้อำนาจ ถ้าเราแบ่งพลังงานเป็นสี่ส่วนนะ พลังงานที่มันเป็นของอีเจ้าอัตตา หรือตัวตน หรือจิตสำนึก ที่มันมองเห็นสัมผัสได้รับรู้เนี่ย เขาจะมีพลังเยอะ เออ ไม่ใช่ว่าพลังงานบวกหรือลบนะ เขาจะให้พลังงานเยอะให้อำนาจเยอะถึงสามในสี่ส่วน และพลังของจิตใต้สำนึกอะพลังของจิตวิญญาณเดิมแท้ของเราเนี่ยมีแค่หนึ่ง อัตตานี่นะจ๊ะ ฉันมีอำนาจ ฉันไม่จำเป็นต้องฟังใคร ไม่จำเป็นต้องฟังจิตวิญญาณเดิมแท้ก็ได้ ฉันสามารถสั่งได้ด้วย เออ ในวิชาทางโลกต่างๆ ที่เขาจัดการกับร่างกายเนี่ย เขาสั่งจิตใต้สำนึก เขายังคิดว่าตัวคืออัตตา เขายังคิดว่าตัวคือตัวนี้กายนี้ร่างนี้ เพราะเมื่อเราตาย ตัวตนก็ตาย อัตตาก็ตาย แต่จิตวิญญาณเดิมแท้ไม่ตาย เพราะเขามีจิตวิญญาณของพระเจ้า อู้ยิ่งใหญ่มหาศาลมีแต่ความรัก ยอมที่จะเป็นอะไรก็ได้ ที่อัตตาอยากจะกดก็ได้ อยากจะยกก็ได้อ่าเป็นอำนาจของจิตสำนึกหรือเจ้าอัตตา แต่ถ้าเราผู้เป็นเจ้าของร่าง เรารู้เราไม่เอาอัตตา เราจะเป็นจิตวิญญาณเดิมแท้จิตวิญญาณสูงส่งที่มีแต่ความรักเนี่ย เพราะเขาจะให้พลังงานเราสูง สูงและสูงเสมอ เขาจะสั่นสะเทือนสูงๆอยู่ในนี้แหละ แม้พลังอำนาจจะน้อยนิดก็เหอะ แต่การสื่อสารและจูนกันอ่าความสามัคคีของจิตสำนึกหรืออัตตาตัวตนหรืออายตนะทั้งหลายเนี่ยเออ เขา จูนพลังงานให้เหมือนกับเป็น พระเจ้าในตัวเอง ให้เหมือนกับเป็น จิตวิญญาณเดิมแท้ ถ้ามีความรู้สึกนั้นได้ ไม่ใส่ใจอายตนะ แต่ไม่ใช่เลี่ยงไปนะ เห็นก็แค่เห็น และหยุดแค่นั้น ไม่ต้องไปอยาก ไปไม่อยาก ได้ยิน ก็แค่ได้ยิน ไม่ต้องไปโอ้โหตีความมากมายใหญ่โต เสียงนี้อะไรกันนะ ใครกันนะ อูให้ความหมายอะไรมากมายใหญ่โตเพื่อไปฝังอยู่ในนี้อีกอ่ะ เราจะจูนกับจิตของพระเจ้าในตัวเองไม่ได้ แล้วเขามีคุณสมบัติพิเศษอะไรอีกอ่าทั้งเจ้าอัตตาแล้วก็ทั้งจิตวิญญาณเดิมแท้เนี่ยเขาก็มีจุดประสงค์เดียวกันก็คือรักเรานี่แหละ รักร่างนี้นี่แหละ ไอ้เจ้าอัตตาเขาก็จะป้องกันว่าเฮ้ยถ้าเกิดได้ยินอย่างนี้นะถ้าเกิดเห็นอย่างนี้นะมันจะต้องข่มเลยเออแบ่งใส่เลยมันจะได้ไม่กล้าทำอะไรเราอ่าเกิดจากความกลัวแต่ถ้าเป็นจากจิตวิญญาณเดิมแท้ ร่างนี้กายนี้ สิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยิน ไม่มีอะไรจริงเลยมันสมมุติทั้งหมด มันคือมายาทั้งหมด แต่สิ่งที่จริงคือมันอยู่ใน จิตเดิมแท้แล้ว เราที่เป็นอัตตาอ่าเราก็จะยิงยโสโอหัง ฉันไม่ฟังเธอหรอก เธอมีพลังงานแค่ส่วนเดียวฉันมีสามส่วนความยโสโอหังทำให้เราไม่ได้ยินเสียงจิตใต้สำนึกของตัวเอง ถามว่าเขาข้างในอ่ะตะโกนบอกเรามาตลอดไหมอ่ะ ตะโกนบอกเราทุกอย่าง กระซิบบอกเราทุกอย่างแต่เราไม่ฟัง เราจึงไม่รู้ว่าความต้องการที่แท้ของตัวเองที่มันเป็นจิตวิญญาณข้างในเดิมแท้น่ะมันคืออะไร อัตตาไม่สนใจไม่ฟังนั่นคืออะไรหลับ หลับทั้งๆที่ลืมตานี่แหละ หลับทั้งๆที่ฉันได้ยินเสียงนี่แหละ แต่ถ้าเราได้ยินเสียงข้างในของตัวเองจิตใจเดิมแท้ของตัวเองเราจะเรียกได้ว่าเราตื่นและสิ่งนี้แหละจะบอกเราถึงความปรารถนาสูงสุด และเมื่อเรา ตัวตน หรือจิตสำนึก กับจิตวิญญาณเดิมแท้เป็นพวกเดียวกันแล้ว มีคลื่นเดียวกันแล้ว คลื่นแห่งความรักคลื่นความถี่สูงแบบพลังงานบวกบวกบวกเท่านั้นน่ะ แล้วเราปล่อยพลังงานอะไรออกไป จิตวิญญาณเดิมแท้ จะสั่นสะเทือนแรงมาก สั่นสะเทือนให้สนามพลังงาน ทั้งหมดอ่ะเขาเรียกสนามพลังงานแบบสากลน่ะมันสั่นสะเทือนไปด้วยเคยฝัดข้าวไหม ให้เรานึกถึงว่าตะกร้าฝัดข้าวเนี่ยคือสนามพลังงานก็ได้ แล้วเราอะเขย่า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  ให้พลังงาน สั่นสะเทือน พอสั่นสะเทือนปุ๊บเป็นไงเม็ดข้าวที่มีขนาดใกล้เคียงกัน มันจะเขย่าเขย่าเขย่ามารวมและอยู่ใกล้ๆกัน และได้เจอกัน ส่วนไอ้เม็ดที่มันอยู่เล็กๆๆๆมันก็จะไปรวมอยู่ที่เล็กๆเหมือนกัน เนี่ยคือการเขย่าพลังงานที่ มันบอกได้เลยว่าทุกสิ่งคือสิ่งเดียวกันนะอะไรที่มันเกิดจากธรรมชาติเป็นธรรมชาติอ่ะมันคือสิ่งเดียวกันทั้งหมดอ่ะ และเมื่อเขย่าพลังงานไปแล้วอ่ะ ทีเนี้ย คิดอะไร อยากเป็นแบบไหน อยากได้อะไร แค่ปล่อยคลื่นพลังงานความถี่สูง ซึ่งอันนั้นเกิดจากอะไร เกิดจากความรักอ่า ถ้างั้นเราจะต้องมาฝึกรักจ้า <laughs> เพราะทุกคนเขาก็รักตัวเองอยู่แล้วป่ะทำไมต้องฝึกด้วยอ่ะเออ เราจะคิดว่าเราอะรักอืมคิดว่ารัก รักจริงๆบ้า มันต้องเป็นความรักนั้นเลยนะ ความรักมีตั้งสี่ระดับขั้น ถ้ามันเป็นความรักแล้วเนี่ยมันรักได้ทุกอย่างเลยนะ รักแม้กระทั่งสิ่งของอะ ถ้าสมมุติเราพูดถึงความรักอะเราก็จะนึกถึงแค่คนกับคนหรือคนกับสัตว์หรือคนกับสิ่งมีชีวิต แต่ถ้าเรารักสิ่งของด้วยเออ สิ่งของเนี่ย เขา รักเราตอบก็ไม่ได้ บอกรักกลับก็ไม่ได้แสดงความรักแบบแมวว่าเออเวลาเรารักแมวนะเราลูบหัวมันนะมันก็จะมา คอเคลียร์เรานะมันก็แสดงความรักกลับได้แต่สิ่งของเนี่ยมันแสดงความรักกลับไม่ได้เว้ย มันก็เลยเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่าถ้าเรารักสิ่งของได้อะหรือเรารักอะไรที่เขาไม่สามารถที่จะรักเรากลับได้อะ นั่นแปลว่ารักเราอะปล่อยออกไปโดยที่ไม่ได้อยากได้กลับคืนหรอกฉันให้เอาไปเลย ฉันมีเยอะ และทุกสิ่งที่เราสามารถที่จะให้ใครๆเขาได้น่ะมันแปลว่าเราต้องมีก่อนเราต้องรักตัวเราเองก่อน รักจิตวิญญาณเดิมแท้ให้ได้ก่อนไม่ใช่ไปหยิ่งยโสไม่ยอมฟังอะไรเขาเลยเขาอยากได้อะไรก็ไปกักขังเขาไปปิดหูปิดตาไม่ยอมฟังเขาไม่ยอมได้ยินเขาเขาจะมาบอกอะไรสั่นสะเทือนด้วยเหตุการณ์อะไรผ่านเข้ามาก็ไม่สังเกตเห็นไม่ดูไม่รู้ กลายเป็นหลับตาเดินใช้ชีวิตมืดบอดทั้งๆที่ตัวเองมีเนนำทางอยู่แล้วก็คือจิตวิญญาณเดิมแท้ไม่ใช้เองอะ เปลี่ยนใหม่ดิ เปลี่ยนมารักจิตวิญญาณเดิมแท้ เปลี่ยนมามีหัวใจเหมือนจิตวิญญาณเดิมแท้ ที่เขามีคุณสมบัติของความรักที่เต็มเปี่ยม ที่เขามีคุณสมบัติเหมือนปาฏิหาริย์เป็นมนต์วิเศษเลยอ่ะเขาทำได้ทุกอย่างอ่ะ แต่เราอ่ะ ไม่สนเองอ่ะมีของดีอยู่ข้างในเนี่ย แต่ไม่เอาอ่ะ เอาปะล่ะ นี่มาบอกความลับนะ อยากได้ของดีที่มีอยู่ในตัวเองกันทุกคนทุกคนน่ะโอ้อุตส่าห์เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ไม่รู้จักรักแล้วก็เอาใจตัวเอง ไม่ใช่ตามใจเด็กให้เหลิงนะ แต่เป็นตัวนี้เลยอ่ะ มีความสั่นสะเทือนเท่ากับจิตวิญญาณของพระเจ้าเดิมแท้เลยอ่ะ จิตเดิมแท้เนี่ยมันไม่มีวันตายอยู่แล้วอ่ะ ต่อให้ร่างนี้ดับสลายไปมันก็ไม่ตายอ่ะ เออ เราก็เป็นตัวนี้สิ เราจะไปเป็นอัตตาคอยเบ่งคอยปิดตาตัวเองเดินไปทำไมอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเรียนรู้ทุกอย่าง เวลารักใครเป็นไง อยากรู้จัก อ่า เวลารักตัวเองอ่ะ อยากรู้จักตัวเอง แต่ <laughs> แปลกไหมอุ้ยฉันรักตัวเองว่ะ แต่ว่า เฮ้ย บ้านนู้นเป็นไงอ่ะ เฮ้ย ทางนี้เป็นไงอ่ะ เฮ้ย อยากรู้อันนู้น อยากรู้อันนี้ อยากรู้แต่ข้างนอกเต็มไปหมดเลย ไม่เคยอยากรู้ข้างในเลย รู้ไหมว่ามนุษย์พออยากรู้อะไรปุ๊บมันจะรู้ได้ด้วยตัวเองเลยอะจิตใต้สำนึกเนี่ย จิตเดิมแท้ข้างในเนี่ย จิตพระเจ้าในตัวเองเราเนี่ยรู้ทุกอย่าง มีความสามารถพิเศษ ถ้าจะบอกว่าจูนจิตกับจักรวาลข้างในก็ยังได้เลย เพราะเขาจะสั่นสะเทือน ไปที่สนามพลังงานสากล เมื่อสนามพลังงานสั่นสะเทือน คลื่นความถี่ที่ใกล้เคียงกัน จะไหลมาหาเรา เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องปล่อยคลื่นพลังงานที่สูงสูงเข้าไว้ ซึ่งมนุษย์มีสิทธิ์ทั้งปล่อยคลื่นสูงและปล่อยคลื่นต่ำ เอ้ย พูดมาตั้งยืดตั้งยาวแล้วเนี่ย มาบอกวิธีทำสักทีได้ไหม ได้ วิธีแรก <laughs> เราต้องตระหนักรู้และรักในตัวเองเนี่ยนะ ด้วยการ อย่าให้ความคิดมันเสียงดังเกินหัวใจ อย่าให้หัวเนี่ยมันคิดดัง อย่าให้มันไปตัดสินนู่นนี่หรือเปรียบเทียบนู่นนี่ดังเกินไป มันหนวกหู เดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงหัวใจข้างใน ว่าเขาจะบอกอะไรเรา เพราะฉะนั้นอ่า เอาความคิดมาไว้ที่ลมหายใจ เอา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 ฟังมาตั้งนานที่แท้กำหนดลมหายใจนี่เอง ไม่ใช่แค่นั้น ไม่ใช่ไปกำหนดลมหายใจในที่เงียบๆนะเธอ ให้หายใจเข้า ลึก ออก ยาว ให้เป็นนิสัย ปกติเราก็หายใจอยู่แล้วปะ ให้เราคำนึงอยู่เสมอเลยว่าเราหายใจเข้ายาวๆ ลึกสุดเลย เพื่อที่ให้ออกซิเจนเนี่ยไปโหทั่วสารพางกายเลยแม้แต่ปลายนิ้วเออ และค่อยๆปล่อยผ่อนออกมา แล้วทำแบบนี้ ให้เป็นนิสัยทั้งวันน่ะ หายใจทั้งวันอยู่แล้ว เออ นึกได้เมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้น เอาความคิดไว้ที่ลมหายใจ เอาความคิดไว้ที่ปัจจุบันนี่แหละ เออ ฉันทำอะไรอยู่ ฉันก็หายใจเข้า ลึกออกยาวแล้วอารมณ์อ่ะมันแปรเปลี่ยนไปเรื่อยตามอายตนะที่เรามองเห็นที่เราได้ยินที่เราได้กลิ่นที่เรารับรสสัมผัสอะไรนี่แหละเออเวลาตื่นเต้นเป็นไงหัวใจเต้นเร็ว เวลากลัวเป็นไงหัวใจเต้นแรง เวลาตกใจเป็นไงโอ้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 ใจสั่นใจสั่น และเมื่อเราระลึกอยู่เสมอว่าเฮ้ยฉันมีชีวิตฉันหายใจลึกยาวได้ เมื่อนั้นแหละ มันจะผ่อนคลายไปทั้งวันนั่นแหละ แต่ถ้าเราเก็บอาการหายใจลึกยาวอ่ะเอาไว้แค่การนั่งสมาธิอ่ะ มันก็ดีนะเออมันก็เท่ากับได้ฝึกนะเออแต่เวลาเราไปเจอเหตุการณ์จริงอ่ะเรามาใช้ชีวิตจริงอ่ะ เราก็ต้องเจออันนู้นเจออันนี้เจอนะอารมณ์มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็ปล่อยมันมันจะสั่นสะเทือนอารมณ์หัวใจจะเต้นแรงมากกว่าเดิมอีกอ่ะ สองเท่าอ่ะ เพราะอะไรเราไปใช้พลังงานตรงที่สงบแล้วอ่ะเราไปเลี่ยงมันตรงนั้นไปแล้วอ่ะ เราไม่ได้เผชิญกับมันด้วยอารมณ์ที่เบาสบายอ่ะเราจึงต้องฝึก หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆเพื่อรักษาสภาวะของตัวเอง ช่วยได้เยอะ เราอยู่กับปัจจุบันแล้วนะเราอยู่กับลมหายใจแล้วนะเรา เฝ้าดูอารมณ์ตัวเองได้ตลอดเวลาเฮ้ยจิตสำนึกเอ้ยแกคิดอะไรแกตัดสินใจอะไรแกเปรียบเทียบอะไรแก ตัดสินอะไรแกรู้สึกอะไรแกคือฉันนี่แหละ <laughs> ให้เราพิจารณาว่ามันมาจากคลื่นแห่งความรักของเราหรือมาจากคลื่นแห่งความกลัวของเรา เราจะพิจารณามันง่ายเลย เพราะเราจะตั้งสติเอาไว้ที่ลมหายใจอยู่บ่อยๆ ฝึกซ้อมบ่อยๆไม่ใช่เฉพาะแค่ตอนไปนั่งสมาธิเงียบๆนิ่งๆเท่านั้น แม้การเคลื่อนไหวเมื่อนึกได้ว่าเฮ้ยฉันหายใจ ทันที แล้วค่อยๆปล่อย ทุกครั้งที่นึกได้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะเคยชินไปเองอะ ฝึกไว้ซ้อมไว้เออนี่คือการ ทำหัวให้ตรงกับใจ <laughs> ทำจิตให้ตรงกับใจทำ จิตสำนึกให้ตรงกับจิตใต้สำนึกทำตัวตนของเราให้ตรงกับจิตวิญญาณของพระเจ้าในตัวอ่าคลื่นเดียวกันแล้วทีนี้เกิดความสามัคคีข้างในตัวเรา กายหายใจ จิต ฉันอยู่ที่ ลมหายใจ จิตวิญญาณ ฉันทำหน้าที่ได้อิสระ เพราะจิตไม่มาข่มเหงฉันไม่มาเหยียบฉันไม่ยะโสใส่ฉันฉันบอกอะไรจิตวิญญาณเดิมแท้เป็นนายแล้ว จิตวิญญาณเดิมแท้ดวงเล็กๆเนี่ย เป็น ตัวช่วยที่ดีที่คอยส่งข่าวสารคอยบอกอะไรเรา แล้วเรา จะได้ยินอยู่ตลอด เราจะรู้จัก เฝ้ามองอารมณ์เฝ้ามองเหตุการณ์แล้วเห็นมันได้ชัดขึ้น อะไรมาทางไหน โอกาสเราจะไม่ปล่อย แต่นั่นต้องมีพื้นฐานมาจาก คลื่นพลังงานสูงนะ ความรักนะ ไม่ใช่ความกลัวนะ การงก การอยากได้ การสะสม คืออะไร กลัว กลัวไม่มี กลัวหมด กลัวไม่ทัน มาจากความกลัว เราจะถอยห่างออกจากสภาวะอารมณ์พวกนั้น แล้วมาอยู่ที่สภาวะแห่งความรัก ซึ่งถ้าสองส่วนนี้ ส่วนที่เป็นกายเนื้อและกายข้างใน เขาสามัคคีกันแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดความรักในตัว เพราะว่าเราอะรัก จิตวิญญาณเดิมแท้ของเราแล้ว และจิตวิญญาณเดิมแท้ เขาให้ความรักเราเต็มที่ เขาเตือนเราทุกอย่าง เขาบอกเราทุกอย่าง เราจะทำอะไร เขารู้ทุกอย่าง เขาเก่งทุกอย่างนะ หูจะไม่หนวกตาจะไม่บอด เราจะตื่นและเราจะรู้ เพราะทุกอย่างมาจากความรู้ บวกความรัก ทำอะไรก็สำเร็จ ปาฏิหาริย์ก็เกิด แม้แต่นึกอะไรที่มันจะเป็นไปไม่ได้นะ เรายังกล้าที่จะนึกเลย และเมื่อกล้าที่จะนึกแล้ว มันจะสั่นสะเทือนให้เป็นไปได้ให้เราเอง แบบ เฮ้ย งง มาไงวะ โอ้ การที่เราให้ออกไปอ่ะ ยังไงมันก็กลับมาไง มันไม่ใช่ว่า เฮ้ย เราทำดีกับคนนี้ คนนี้จะต้องมาทำดีตอบกับฉัน อันนี้มันเป็นการตอบแทน มันเป็นการแลกเปลี่ยน แต่ถ้าเราทำความดีกับคนนี้ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรฉันให้ ผลดีจะกลับมาในทุกๆทิศทางเลย แบบ งงอ่ะ มาไงวะนั่นแหละ เออ เพราะมันออกไปจากใจบริสุทธิ์ไง มันหมุนวนอยู่แล้วอะ ให้เราได้รับอยู่แล้วอะ และโลกนี้มันเป็นสนามพลังงาน สนาม energy field ซึ่งเราปล่อยพลังงานออกไปอยู่แล้ว ถ้าเกิดสมมุติว่าอัตตาไม่ได้รับความรู้ความเข้าใจจากจิตใจของพระเจ้าที่มันอยู่ในตัวเราอ่ะ มันมีพลังอยู่แล้ว แต่เราไม่เอามันมาใช้อ่ะ เราไปเอาอัตตาที่มืดบอด ไม่รู้อะไรเลย ใครแสดงอะไรกับฉันออกมา ฉันจะแสดงโต้กลับทันที ใครด่าฉันเข้ามา ฉันจะด่ากลับทันที คนที่หายใจเข้าลึกๆ และออกยาวๆได้ เสมอเสมอ เขาจะเลิกทำแบบนั้นไปโดยปริยาย เพราะมนุษย์ได้รับสิทธิพิเศษที่รับข้อมูลเข้ามา แล้วพิจารณาว่า ร่างกายอดทนเว้ย จิตใจอดกลั้นเว้ย ดูซิ ทำอะไรเหรอ โกรธหนอ เกลียดหนอ ไม่เป็นไร ฉันรัก อ่ะ เราไม่เคยปล่อยพลังงานแย่ๆออกไปเลย เพราะนั่นคือการปล่อยพลังงานสั่นสะเทือนออกไปที่สนามแห่งพลังงานสากล แล้วเราจะได้รับกลับมายังไงอะ เราก็ได้รับพลังงานแย่ๆกลับมาเหมือนกันไง อ่า เมื่อรู้ความจริงข้อนี้แล้วต้องระวังอันนี้อีกนะ ตัวเอง อย่าตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งความกลัว อย่าไป เฮ้ย ถ้าเกิดสมมุติว่าฉันไม่ปล่อยพลังงานบวก พลังงานแห่งความรัก เดี๋ยวฉันก็ได้รับพลังงานแย่ๆสิ นี่คือพลังงานแห่งความกลัวอีกนะ อุ้ยละเอียดเนาะ แต่ก็ต้องค่อยๆฝึกไปนะจ๊ะ จะได้ออกมาจากความรักที่มันออกมาจากเราจริงๆอะที่เรามีเองจริงๆอะไม่ใช่มาจากความกลัวว่า เออ เหมือนกับคนไปทำบุญอะคิดเหรอว่าทำบุญเหมือนกันอะแล้วมันได้บุญเท่ากันอะ คนที่ทำบุญมีอยู่สองอย่างนะ คือทำบุญเพราะว่ากลัวว่าถ้าฉันไม่ทำบุญเนี่ยเดี๋ยวฉันจะตกนรก ฉันจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์ ส่วนคนที่ทำบุญอีกคนนึงก็ฉันแค่อยากทำเว้ย พลังงานสองคนเนี้ยอะไอคนนี้ฉันแค่อยากทำ ไอคนนี้ ฉันกลัวไม่ได้ขึ้นสวรรค์กลัวตกนรกไอ้คนไหนปล่อยพลังงานอะไรไอ้นี่ปล่อยพลังงานลบเต็มๆเลยนะต่อให้มันทำบุญแบบเป็นล้านเลยนะ พลังงานลบเต็มๆไร้ค่าไม่มีประโยชน์อันนี้สมมุติว่าทำบุญแค่ยี่สิบบาทฉันให้ เต็มใจอยากทำมันเป็นความดีที่สมควรทำไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยแค่นี้ปล่อยพลังงานบวกเต็มๆคนนี้แทบจะโมฆะเลยแถมจะต้องได้รับกลับมาเป็นพลังงานความกลัวอีกต่างหากเมื่อเรารู้ความจริงอย่างนี้แล้วอะ เราต้องวางจิตให้ถูกเหมือนที่พระเจ้าบอกเลยเราก็แค่ หายใจเข้าลึกออกยาวในทุกขณะจิตที่นึกออก เราจะได้ระลึกอยู่เสมอว่าฉันน่ะยังหายใจได้อยู่ว่าฉันน่ะยังไม่ตายนะเว้ยฉันน่ะยังมองเห็นได้ว่าเออรับอะไรเข้ามาและฉันกรองได้ว่าฉันจะปล่อยพลังงานอะไรออกไปดีอ่าเราเป็นคนเลือกได้เอง เห็นไหมมนุษย์อะสิทธิพิเศษไหมโคตรพิเศษ และเวลาปล่อยพลังงานออกไปเป็นไงมันวกกลับมาอยู่แล้วไม่ใช่ปล่อยไปทางนี้แล้วมันจะกลับมาทางนี้นะปล่อยไปทางนี้มันอาจจะกลับมาทางนี้ก็ได้เออหรืออาจจะกลับมาหลายทางเลยก็ได้เอออันนี้มันเป็นปกติ ธรรมชาติของพลังงานเลย อยู่ที่ว่า คลื่นที่เราปล่อยไปเนี่ยคลื่นพลังงานนั้นอะ มันบวกแค่ไหนอะมันสูงแค่ไหนอะ เพราะพลังงานรักคือสูงอะ และพลังงานของมนุษย์เท่านั้นที่สูงได้ เท่าที่ใจอยากให้สูงเลย และ ต่ำได้เท่าที่ใจเลือกที่จะต่ำเลย เลือกเองเลย คือโหสิทธิพิเศษถ้าพูดถึงว่าพระเจ้ามีจริงๆเข้ามาอย่างนี้เนาะ พระเจ้าก็จะให้สิทธิพิเศษกับมนุษย์เป็นพิเศษเลยนะมนุษย์นี่นะมีสิทธิพิเศษอะไรโอ้โหเยอะแยะมากมายมีสิทธิ์ในการที่ชื่นชมใครก็ได้ ถูกชื่นชมก็ได้ ส่วนสัตว์เหรอสัตว์ มีสิทธิ์แค่ถูกชื่นชม ไม่มีสิทธิ์ไปชื่นชมใคร ใช่ไหม pattern ต่างกันทุกอย่างเลยเสือก็แค่กินเนื้อ จะไปกินอย่างอื่นก็ไม่อร่อยก็ไม่ได้ เขากำหนดมาให้แค่กินเนื้อ แต่คนน่ะเลือกสิกินอะไรอ่ะเอาเลยตามสบายเมนูไหนก็จัด แต่มันมีพื้นฐานความคิดมาจากอะไรอ่ะเออทุกอย่างที่เราทำอ่ะสรุปจบ ฝากให้ทุกคนเอาไปฝึกกันว่าหายใจเข้าลึกออกยาว ก็ไม่ต้องไปนึกถึงเหตุผลอะไรเยอะแยะก็ได้การหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ออกยาวๆอ่ะมันเป็นการรักษาสภาวะของพลังงานรักษาระดับอารมณ์ของเราอะเพราะว่าอารมณ์เนี่ยมันเขย่ามากมันก็จะพลุ่งพล่านเยอะมากพอพลังงานพุ่งพล่านมันก็จะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอย่างเงี้ยมันวุ่นวายสับสนไงแต่มันจะทำให้เราอะเบาขึ้นสบายขึ้นมีสติมากขึ้นในการที่จะพิจารณาตัวเองว่าเออเวลาฉันรับข้อมูลอะไรเข้ามาจากข้างนอกก็ดีจากข้างในก็ดีอ่าและอีกข้างในนี่แหละสำคัญเวลาที่เราจะคิดจะทำอะไรอะ จงถามคำถามตัวเองแล้วก็หาคำตอบด้วยตัวเองอะถามตัวเองไปเลยถามใส่เข้าไปข้างในเนี่ยถ้ายังไม่ได้รับคำตอบก็ถามจิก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 ถามไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะตอบให้เราเองอาจจะตอบมาเป็นเสียงในหัวหรืออาจจะตอบมาเป็นสิ่งที่เรามองเห็นก็ได้เออเราจะได้มองเห็นมันชัดๆนี่แหละคือการสร้างโชคดี ด้วยการ มีสติ ซึ่งเราทุกคนมันมีโชคดีอยู่แล้ว แต่เราอะปิดหูปิดตาตัวเองด้วยอัตตาตัวตนที่มันหยิ่งยโสไม่ยอมฟังจิต เดิมแท้นั่นเองโอเคบาย